ฟ้ามาเนี่ยนะ มาเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาเทสีเพิ่ม พี่สีอยู่ไหนครับพี่
นี่
พี่ยุทธ เติมพี่จอนเติมสีนะครับ
นี่ครับ พี่ดันหน่อย
ประจำขนาดไหมครับ
เฮ้ยพี่ดันอะไร
พี่ยุทธ
โอเค เปิด
อัศกร
เปิด
ทำงานอยู่
ถ่ายอยู่ฝั่งนู้น
ขาดเฟิร์นไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ เฟิร์น อยู่ไอคิวจะได้กันแล้วเนี่ย
น่าจะพลาดนี่ โอ้โอ้โอ้ อุ้ย
นี่ก็มีแฟนเพลงกันเนี่ย ธีรพัฒน์
ไอ้นี่เล่นสูงเล่นบอสตัวเอง
อย่าเล่นบอสกู
มึงร้องตั้งแต่เช้ามึงไม่ร้องถูกเลยนะ
เรียกทำไม มาแล้วเนี่ย ข้าเป็นบาทรับใช้เจ้าข้ามาหาเจ้าแล้วข้าเจ้าฆ่าสามีของข้าเจ้าเอง
เฟิร์นมา อ๋อ
โอภาพงผาเมือง
ขอแบบคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเรียกแล้วนะ ข้าเจ้าฆ่าสามีของข้าเจ้าเอง
เฟิร์น เฟิร์น
ขาดมันไม่ได้นะ ขาดไม่ได้จริง
นี่จะลำบากแล้ว เอาไม้ออกดีกว่า